สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นว่าเราควรที่จะ เริ่มแบบไหนดีนะครับสำหรับในการเล่นเฮลิคอปเตอร์นะฮะมีท่านผู้ชมนะครับหรือว่ามี เอฟ ซี เนี่ยโทรมาถามผมไม่รู้ใครนะหลายคนแล้วล่ะผมก็เลยต้องมาทำคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปเนี่ย คำถามที่ผมเจอนะครับที่ผมเจอบ่อยๆเลยก็คือว่า คุณเอกครับ ผมอะอยากจะเล่นฮอมากๆเลยแต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไปเล่นแบบ ที่มัน เป็นลำใหญ่ นะครับถ้าเราตกแต่ละทีเนี่ยก็จุกนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับคือตกทีนึงก็ สองสามพัน ตกทีนึงก็ พันสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็ท้อนะครับเจอตกไปครั้งสองครั้งก็เลิกเล่นนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับแนะนำแบบว่าจากใจจริงๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับคือ การที่เราจะเล่นฮอที่เป็นหก Channel เนี่ย ที่บิน อาอาการที่แบบว่าเป็นคนที่เขาเล่นกันทั่วๆไปเนี่ย คือจะเป็นกล่อง gyro แบบเป็นพวก K-Bar Beast X อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เราจะต้องมีพื้นฐานในการบินมันจะมีการเริ่มต้นโดยการหนึ่งเล่น simulator นะครับเราต้องเล่นในซิมในในคอมก่อนนะครับแล้วเราก็พอเรา hop ได้เนี่ยแล้วเราก็ค่อยมาเล่นของจริงกับเจ้าตัว อย่างเริ่มต้นอย่าง Tarot อะไรอย่างนี้นะฮะ Tarot หรือแม้ก็จะเป็นแบบพวก T-Rex หรืออาจจะเป็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับถ้าเริ่มต้นแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่า ถ้าตกแต่ละทีก็เจ็บตัวนะ <laughs> นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับกับท่านกับท่านผู้ชมนะครับว่าเราควรจะเริ่มเล่นแบบไหนดีแบบเป็นงบที่ประหยัดประหยัด ที่แบบว่าประหยัดที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ตกแต่ละทีเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ นะครับกล่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงข้างๆของผมเนี่ยก็จะเป็นตัว สามร้อย วี ทู นะครับเป็นฮอหก Channel ที่แบบว่าอาการบินเนี่ย มันเหมือนกับฮอหก Channel แบบพวก Tarot พวก เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้คือ ผมลองบินดูแล้วแล้วที่สำคัญก็คือว่าผมอะเล่น stick สี่ นะครับ มือใหม่หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้ stick สี่คืออะไร stick สองมันคืออะไรนะครับสำหรับในส่วนของ stick สองกับ stick สี่เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเล่นเป็น stick สอง นะครับ stick สองเนี่ยก็คือ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็คือว่า throttle น่ะ นิ้วข้างนิ้วโป้งข้างซ้ายของเราเนี่ย มันจะอยู่กับ หางนะครับมันจะอยู่กับการปัดหางส่วนข้างนิ้วโป้งข้างขวาของเราเนี่ย มันจะอยู่กับ aileron กับ elevator นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือ stick สองแต่ถ้าเป็น stick สี่เนี่ยก็คือ aileron อ่ะมันจะอยู่ซ้ายมือส่วน rudder จะอยู่ขวาอย่างที่ผมเล่นอยู่ผมเล่นเป็น stick สี่ แต่ว่าผมอะสามารถที่จะยกฮอลำนี้ได้โดยเป็น stick สองเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเล่นเป็น stick สองกันซะมากกว่าถ้าเป็น stick สี่หรือ stick หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบว่าเมืองนอกที่เขาเล่นกันนะครับ ผมก็ <laughs> คือก็ผมก็ไม่ได้ คือผมไม่รู้นะตอนที่ผมเป็นมือใหม่ตอนที่ผมหัดเล่นใหม่ๆเลยผมไม่รู้เลยว่าผมควรจะเล่นฝึกเป็น stick สองหรือ stick สี่ ก็ฝึกมาแบบเป็น stick สี่เลยแต่ถามว่าฝึกมาผิดๆไหม มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมก็สามารถจะบินได้เหมือนคนที่เล่น stick สองแต่ว่าตอนเนี้ย สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยก็คือ อ่าผมเล่นได้ทั้ง stick สองแล้วก็ stick สี่ด้วยนะครับถ้าถ้าเป็น stick สองเนี่ยผมไม่สามารถจะ สาม ดี ได้โอเคมันออกเรื่องมันออกไปนอกทะเลแล้วนะครับโอเค ก็สำหรับมือใหม่นะครับวันนี้ผมมาแนะนำจากใจจริงๆเลยนะครับคือมาแบบว่า เริ่มต้น นะครับลงทุน หรือไม่ไม่ใช่ลงทุนก็คือเริ่มต้นนะครับใช้เงิน ใช้เงินในการซื้อที่ไม่ต้องแรงเกินไปนะครับแล้วก็อาการบินเนี่ยมันก็คือฮอหก Channel เหมือนกับพวก Tarot กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับสำหรับลำนี้ สามร้อย วี ทู เนี่ยผมบอกเลยว่าว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับคือผมเล่นแล้ว ถ้าเทียบกับตัว เอฟ ศูนย์ หก อี ซี หนึ่งสามห้า ที่ผมเคยเล่นนะครับเจ้าตัวที่ล็อกความสูงได้เป็นแบบหก Channel อันนั้นมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนั้นคือมันบินง่ายมากแต่พอมาเป็นลำนี้นะครับ มันจะตอบโจทย์เลยว่าเอ้ยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยากจะเล่นฮอหก Channel นะครับควรจะมาเล่นลำนี้นะครับเพราะว่าฮอลำเนี้ย ตกแต่ละครั้งนะครับแทบไม่ต้องเสียตังค์เลยตกปุ๊บก็เอามาเริ่มใหม่ตกปุ๊บก็เอามาเริ่มใหม่เพราะว่าด้วยน้ำหนักที่มันเบานะครับถ้าเราเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ไปหาเป็นทุ่งหญ้านะครับหรือไม่ก็จะเป็นนาข้าวอะไรเงี้ยพอเรายกฮอขึ้นมา คือเราก็กันนะครับใช้นิ้วโป้งข้างขวาของเราเนี่ยจับวิทยุนะครับแล้วเราก็กันกันให้มันอยู่ข้างหน้าเราให้ได้ถ้าเรายังกันไม่ได้เราปล่อยตกเราไปเก็บฮอมาใหม่แล้วก็มาฮอปใหม่ นะครับ ถ้าเราไม่ได้อีกเราก็ต้องมา ถามตัวเองว่าเอ้ย เราจะต้องมีจำนวนไฟที่มากขึ้นแล้วล่ะคือเราต้องฝึกบินเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นลำนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเอาไปแล้วแล้วบินตก นะครับบินตกแล้วเอามาบินใหม่บินตกแล้วเอามาบินใหม่เราไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเราไปเริ่มต้นกับพวกฮอที่เป็นหก Channel อย่างพวก Tarot เอ็กซ์ สามหกศูนย์ อย่างเงี้ย ตกแต่ละทีเจ็บปวดนะครับไหนจะ blade ไหนจะ main gear นะครับไหนจะสายพานไหนจะอะไรต่างๆนะครับก็อย่างน้อยต้องมีพันสองพันกับค่าอะไรแต่ลำนี้นะครับเราหาทุ่งหญ้าหญ้าสูงๆหน่อยหนาๆหน่อย ตกปุ๊บไปเก็บมานะครับมาลองบินใหม่ตกปุ๊บไปเก็บมามาลองบินใหม่ถ้าเราบินลำนี้ได้นะครับถ้าเราบินลำนี้ได้ผมบอกเลยนะว่า มือใหม่สามารถที่จะไปบินกับเจ้าตัว Tarot กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือว่าจะเป็น Forza หรือว่าจะเป็นฮออะไรก็ได้นะจะเป็นห้าไซส์ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ได้หมด เพราะว่าลำเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่หัดเล่นเป็นฮอหก channel โดยขนาดแท้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมสัมผัสมาจากตัวผมจริงๆเลยนะครับเพราะว่าตัวผมมันเล่น stick สี่แต่ผมไม่เคยเล่น stick สองผมก็ลองเอาลำนี้มาฝึกนะครับก็ลองยกฮอขึ้นสรุปแล้วนะอุ๊ย มันอาการเดียวกับฮอหก channel ทั่วๆไปที่เขาเล่นกันเลยนะครับเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ลำนี้นะครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ หกพันแปดร้อยห้าสิบ อ่าเริ่มต้นที่ลำนี้รับรองว่ามือใหม่ที่ไม่ต้องจะเสียเงินเป็นหมื่นๆนะครับที่ไปซื้อฮอมาเนี่ย มาเริ่มมามาเริ่มเล่นลำนี้ก่อนแล้วพอเราบินได้แล้วเราค่อยขยับผมว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับลำนี้กับ สามร้อย วี ทู นะครับเป็นฮอสเกลแบบว่าเป็นตัว เขาเรียกว่า Airwolf นะครับเป็นสเกลแบบ Airwolf นะครับ ควรที่จะเอามาฝึกนะครับควรที่จะเอามาฝึกเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ อยากจะบินฮอหก channel นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตัวไหนผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าอาการเดียวกันกับ Tarot กับตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือว่าจะเป็น Forza ไซส์สี่ห้าศูนย์ไซส์ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ทั่วๆไปนะครับเริ่มต้นที่ตัวนี้จบเลย พอยกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมจะรู้เลยนะครับว่าเออโอ๊ย มันใช่เลยอ่ะคือ คือผมบอกเลยนะถ้าเป็นมือใหม่ยกมาปุ๊บเป๋ร่วงแน่นอนนะครับถ้าใครที่ไม่เคยเล่นหก channel ยังไงก็ต้องเป๋ร่วงแต่ถ้าเกิดว่าเราคุมได้นะครับคุมฮอได้ปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บรับรองสี่ห้าศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นฮออะไรบินได้หมดนะสำหรับหก channel ควรจะเริ่มต้นด้วยลำนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้างผมก็เคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับแต่ผมรีวิวพร้อมกับโดรนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับคลิปนี้ก็ อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในนี้ครับ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทสนใจนะครับลำนี้เอาไปฝึกบิน นะครับเดี๋ยวไปดูภายในนะครับว่า มีอะไร ในกล่องบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัว สามร้อย วี ทู เปิดกล่องมานะครับก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็มีทั้งภาษาจีนแล้วก็ทั้งภาษาอังกฤษนะครับลองไปอ่านดูนะฮะสำหรับตรงนี้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วอันนี้ก็แทบจะไม่ต้องอ่านเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มี part อะไรมีอะไรให้ครบหมดนะครับสำหรับซื้อไปแล้วเราไปเล่นแล้วเกิดว่าใบพัดหักหรือแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรขายนะครับตัวฮอก็จะมีหน้าตาเป็นแบบแบบนี้นะครับเป็นทรงสเกล Airwolf นะครับ ตอบโจทย์แล้วก็ ตรงชุด head นะครับก็จะเป็นแบบนี้เป็น ดี เอฟ ซี นะเป็น ดี เอฟ ซี ซึ่งจะมีแค่ใบพัดแค่นี้แล้วก็จะมี servo อยู่ข้างในเป็นตัวควบคุมมี gyro ในตัวด้วยนะครับเป็นหกแกน นะฮะแล้วก็มีมอเตอร์มีมอเตอร์เป็นอ่ามอเตอร์กันหางนะครับเป็นมอเตอร์แบบแปลงถ่านนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้จะมีรูปทรง ที่เป็นสเกลก็คือเป็นตัว Airwolf นะครับ Airwolf ถ้าเพื่อนๆดูแล้วถ้าไม่รู้จัก Airwolf นะครับก็ลองไป search ใน Google ดูนะครับว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ Airwolf ตรงข้างล่างนี้ครับก็จะเป็น ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับเป็นเปิดฝาได้นะครับ เราก็เปิดฝามาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่แบบนี้ แบตเตอรี่ก็จะมีขายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนในจำนวนที่เยอะมากขึ้นนะครับ เราก็ได้นะฮะมีขายนะครับ พอเราจะจะจะเล่นเราก็เสียบตรงนี้เข้าไป นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ไม่ไม่เล่นก็ยังไม่ต้องเสียบนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดนะครับว่า มันเล่นยังไงนะฮะทีนี้มาดูในกล่องมีใบพัดให้อีกนะครับ มีที่ชาร์จนะครับตัวที่ชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับเสียบ ยู เอส บี แล้วก็เสียบตัวที่ชาร์จ แล้วก็มี ชุดเครื่องมือนะครับชุดเครื่องมือแล้วก็มีกาวสองหน้ามีหกลงหกเหลี่ยมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีใบพัดสำรองให้ด้วยนะครับหรือ blade เขาเรียกว่า blade นะครับ นะครับ blade ให้อีกหนึ่งคู่นะครับมีใบหางด้วยแล้วก็มี blade ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดกล่องมานะครับ วิทยุนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใส่แบตสี่ก้อนนะครับ ใช้เป็น สอง เอ นะครับเป็นสี่ก้อนแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะ มีหน้าตาที่ สวยแล้วก็ดูล้ำดีนะฮะอันนี้จะเป็นกด เปิดปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิต ให้ดูแล้วก็จะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเออการที่เราเริ่มต้นเล่นหอก channel เนี่ยเราควรจะเริ่มแบบนี้เนี่ยแหละตัวนี้แหละคือตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ครับก็ ตัววิทยุจะใช้แบตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ก้อนนะครับก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ อ่าวิธีการเล่นนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือว่าเราเปิดวิทยุก่อนนะครับ อ่าเปิดวิทยุเสร็จแล้วกดค้างไว้นะครับไฟสีน้ำเงินตรงนี้มันจะติดนะครับ เราก็วางวิทยุไว้นะครับแล้วเราก็เปิด เปิดฝาท้ายตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ ตรงนี้เราต้องสับเป็นตัวสีแดงก่อนนะครับตรงนี้นะครับสับเป็นตัวสีแดงก่อน แล้วเราค่อยเสียบปลั๊กเข้าไปพอเสียบปลั๊กเข้าไปรีบวางฮอนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเซต นะครับอ่าเซตเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ อ่าอ่า สังเกตว่าตอนเวลาที่เราโยกฮอไปมานะครับมันจะมีเสียง servo มันทำงานอยู่นะครับก็คือมันจะเป็น gyro นะครับซึ่งเป็นทำหน้าที่คอยกันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เรายังไม่ได้สับขึ้นนะครับเราสับขึ้นก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วเราก็ไปเริ่มบินกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับก่อนที่จะเล่นนะครับเราก็สับ สวิตช์ตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ปึ๊บนะครับไฟสีฟ้าตรงนี้จะติดนะครับแล้วเราก็เอาเครื่องบินไปวาง พอวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปลดตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มหมุนเองนะครับแล้วเราก็เริ่มบินได้เลยครับ วิธีการเล่นก็เหมือนกับฮอหก channel ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ นะครับแล้วก็ควบคุม เนี่ยแหละครับหก channel ขนาดแท้เลยเราควรจะมาฝึกลำนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็ควบคุมที่ตัวนี้ นะครับมือจะปล่อย stick ไม่ได้นะครับ เฉพาะโดยเฉพาะนิ้วโป้งข้างขวาของเรานะครับเราจะปล่อยไม่ได้เลย เนี่ยครับ เนี่ยครับหางนะครับ นะครับ โอ้ยหลงนะฮะจะมีหลงนิดนึงนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเราควบคุมทั้ง aileron กับ elevator นะครับโดยใช้นิ้วโป้งข้างขวานะครับ บางทีก็ลมมันแรงนะครับมันก็พัดไปนะฮะ เนี่ยครับเราใช้นิ้วโป้งข้างขวานะครับควบคุม aileron elevator แบบนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นการฝึกนะครับพอมันลดลดลดระดับลดระดับต่ำลงมาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งข้างซ้ายดึงฮอขึ้นไปนะครับดันฮอขึ้นไป เนี่ยครับแล้วก็ควบคุม aileron กับ elevator แบบนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นการฝึก สำหรับมือใหม่ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับกับฮอหก Channel นะครับ เนี่ยถ้าเราบินนี้ได้แล้วก็บินลำใหญ่ได้เลยโอ้ยลมแรงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงละ ครับก็สำหรับลำนี้นะครับสามร้อย วี ทู นะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ที่ อยากจะบินแบบเป็นหก Channel ให้เป็นนะครับหรือบินให้ได้นะครับ ถ้าบินลำนี้ได้นะครับก็บินพวก Tarot เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หรือ Forza ที่มันเป็นไซส์สี่ห้าศูนย์ได้เลยหรือว่าจะเป็นไซส์ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยได้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เอามาฝึก ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปที่ที่ผมบินให้ดูนะครับผมก็พยายามที่จะเลี้ยงเพราะจริงๆแล้วผมเล่นเป็นผมเล่น stick สี่ผมเล่น stick สองไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ผมก็เอามาฝึกสำหรับ ผมก็เหมือนกับผมเป็นมือใหม่นะครับผมก็พยายามที่จะบินเอายกฮอขึ้นมาให้ได้แต่ก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่แต่ก็ก็มีหลงหลงนิดนิดนึงนะครับก็พยายามจะดึงฮอกลับมาแต่บางทีมันก็จะสับสนนะครับกับ aileron กับ กันหางนะครับบางบางทีเราเราคิดว่ามันอยู่มือขวาเอ้าไม่ใช่มันจริงแล้วมันอยู่มือซ้ายนะฮะ ก็มีหลงหลงบ้างนิดหน่อยก็ถ้าเกิดว่าตกมาก็ไม่เจ็บตัวนะครับแล้วก็มาเริ่มกาง blade แล้วก็บินใหม่นะครับเพราะว่าการตกแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับเราเราเรา ใช้ลำนี้เป็นตัวฝึกตอบโจทย์สำหรับมือใหม่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับลำนี้ก็ ถ้าเกิดว่าสั่งใหม่นะครับก็อยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครเอาตัวนี้เลยนะตัวที่ผมถืออยู่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยนะกับตรงนี้คือเล่นได้ปกตินะฮะถ้าเอาตัวนี้นะผมให้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ หกพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับสภาพแบบนี้ก็คือไม่มีตำหนิก็คือมันเป็นของใหม่เลยแหละแต่ถ้าเอาตัวนี้ไปเนี่ยผมให้ที่ หกพันสี่ร้อย บาทยังไงก็สนใจก็ติดต่อแล้วก็โทรมาทางเบอร์โทรของผมทางด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับเอกสายหมุนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ